มาพูดถึงเฮรากันเธอคือราชินีแห่งเหล่าเทพเจ้า และสำหรับเทพปกนำกรีกแล้ว เธอถือเป็นอันดับสองในด้านอำนาจรองจากซุสเท่านั้นเอง เธอเป็นตัวแทนของการแต่งงานความซื่อสัตย์และอำนาจอธิปไตยไม่ใช่ในแบบที่อ่อนโยน หรือโรแมนติกอย่างที่หลายคนอาจคิดกัน ในเชิงจิตวิทยาเธอเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันแห่งพันธสัญญาคือพลังที่ยึดเหนี่ยวความสัมพันธ์ครอบครัวและสังคมให้คงอยู่ร่วมกัน ในขณะที่ซุสเป็นตัวแทนของการขยายตัวอย่างไร้ระเบียบ เฮรากลับเป็นตัวแทนของโครงสร้างกฎหมายและความชอบธรรม ดังนั้นเธอไม่ได้เป็นแค่ภรรยาขี้หึงธรรมดาเท่านั้น เธอคือรูปแบบทางจิตวิทยาของความผูกพันมั่นคง การบูชาเฮราคือการยอมรับถึงพลัง และบางครั้งก็เป็นภาระของคำสัญญาที่ได้ให้ไว้ แน่นอนว่าเธอมีชื่อเสียงที่สุดในเรื่องความหึงหวง ซึ่งดูเผินๆอาจเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ลึกๆแล้ว มันคือการสะท้อนของอำนาจอธิปไตยที่ถูกทำร้าย เธอเป็นตัวแทนของส่วนหนึ่งในตัวเราที่เรียกร้องความจงรักภักดี และรู้สึกถูกล่วงละเมิด เมื่อความจงรักภักดีนั้นถูกหักหลัง ความโกรธของเธอที่มีต่อการนอกใจไม่รู้จบของซุสไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวเท่านั้น มันคือการปฏิเสธเชิงสัญลักษณ์ต่อสถาบันที่ถูกก่อตั้งขึ้นบนหลักการของเธอและตอนนี้กำลังถูกบ่อนทำลาย เธอลงโทษคู่แข่งและลูกๆของพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฮอร์คิวลิส เพราะพวกเขาคือภัยคุกคามต่ออาณาจักรของเธอ ในเชิงจิตวิทยานี่คือต้นแบบของการปกป้องสถานะการแต่งงาน และตำแหน่งทางสังคมของตนเองไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามแม้จะทำให้คุณกลายเป็นคนโหดร้ายก็ตาม เฮราคือทั้งเทพีแห่งการแต่งงาน และเป็นความขัดแย้งในตัวเอง เธอติดอยู่ในสถาบันที่ตัวเองปกครองเอง อำนาจของเธอในฐานะราชินีผูกติดกับการแต่งงานกับซุสแต่การแต่งงานนั้นกลับเป็นแหล่งแห่งความอับอายอย่างต่อเนื่อง ความเป็นสองด้านนี้สะท้อนถึงการต่อสู้ในจิตใจมนุษย์ ระหว่างศักดิ์ศรีส่วนตัวกับบทบาททางสังคม ในอีกด้านหนึ่งเธอคือผู้พิทักษ์คำสาบาน แต่อีกด้านหนึ่งเธอกลับถูกผูกมัดด้วยคำสาบานของตัวเองที่ให้ไว้กับซุส ซึ่งเธอไม่อาจหลีกหนีได้ โดยไม่ทำลายตัวตนของตัวเอง และในทางจิตวิทยานี่คือความตึงเครียดระหว่างความเป็นตัวตนที่แท้จริงกับหน้าที่ทางสังคม และยังมีเงามืดของเฮราเหมือนที่เราเห็นในตัวละครส่วนใหญ่ ซึ่งเงามืดของเธอปรากฏออกมาในรูปแบบของความโหดร้ายความอาฆาตและการควบคุม เธอคือต้นแบบของแม่เผด็จการหรือคู่สมรสที่จองเวร นี่คือพลังที่ผลักดันให้เกิดการเชื่อฟัง โดยไร้ความเมตตาแต่เงามืดนี้ไม่ได้ไร้ความหมายแต่อย่างใด มันเป็นตัวแทนของอันตรายจากอำนาจที่ไร้การควบคุม ซึ่งความรักจะกลายเป็นการครอบครองความหลงใหลและการครอบงำ สิ่งที่เธอเป็นตัวแทนในจิตใจคือความมุ่งมั่นความศักดิ์สิทธิ์ของคำสาบานและโครงสร้างในความสัมพันธ์ เธอเกี่ยวข้องกับความจงรักภักดีเทียบกับการทรยศบาดแผลทางจิตใจเมื่อความไว้วางใจ ถูกทำลายและอำนาจหน้าที่ความจำเป็นในการปกป้องอำนาจ และอธิปไตยของตนเองรวมถึงเงามืดของการควบคุมอันตรายของการกำหนดตัวเองด้วยอำนาจ และสถานะเพียงอย่างเดียว การบูชาเฮราคือการให้เกียรติเก่าที่ยึดเหนี่ยวสังคมไว้แต่ก็ยังเป็นการเผชิญหน้ากับทรราชภายในที่เกิดขึ้นเมื่อความจงรักภักดีถูกนำมาใช้เป็นอาวุธ อีกครั้งที่เป็นเทพีที่น่าทึ่งและการเข้าใจบทบาทที่ซับซ้อนของเธอไม่ใช่แค่กับสามีของเธอเท่านั้นแต่ยังรวมถึงในหมู่เทพเจ้าทั้งหมดและสิ่งที่เธอเป็นตัวแทนในสังคมและวิธีที่สิ่งนี้ถูกท้าทายโดยความสัมพันธ์นั้น ถ้าคุณมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับจิตวิทยาของการบูชาเฮราและสิ่งที่เธอเป็นตัวแทนอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นไว้และบอกฉันด้วยว่าคุณอยากให้เจาะลึกเทพเจ้าองค์ไหนเพิ่มเติม